นี่อันนี้มาแล้วอะไรนะเสื้อแดง
เสื้อแดง เสื้อแดงแมนยู
แรงจริงๆอุ้ยดูดิ
เขาล่อไปสามตัวแล้วล่ะคะวันนีุ้
อ้ยล่อไปสามตัวแล้วดูไอ้สร้อย
ว่าไม่
คันอะไรนะคันชิโมกุ โอ้ย
สายเกาะเฮ้ย
ใส่ห้าสิบปอนด์พอดีเลยสาดรอพอดีเลย
เอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ย
เออ อย่างเพราะว่ามันแม่งดูดิจังหวะ
action สวยนะ
แถวเนี้ยมีอะไรอ่ะ
อุ้ย ยังไงอะ สู้จริงๆ
เอารอบไปหมดเล่นน้ำ
เออ
อยากนี่ไง
ดูเสื้อตัวนี้แรงไม่แรงอะขาดข้างด้วยเนี่ย <laughs> ระบายอากาศ
ไล่เบา
ไล่เบาไล่เบา
ทิ้งตัวทิ้งตัว
อุ้ย มีหรอก เออ ก็ไม่แน่นะ
ต้องรอพี่
พี่ผมว่าไม่แน่นะพี่อาจจะเจอเพื่อนบ้านก็ได้นะ มีโดนได้นะ เพราะว่า
เนี่ยสายมันจะสายมันจะขึ้นหมดแล้วนี่พี่
ใช่ใช่
เออ
อยู่ซ้ายไหมอยู่ซ้ายปะ
เออนาวหันหันหัวเรือมามีหลบเออแต่งแต่งหลบนั่นน่ะ เออ
ไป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 
ไปตื้อๆ
ใช่
สงสัยไอ้ช่อน ไอ้ช่อนมันมากินหมึกไงช่อนมันชอบหมึก
ดีนะแม่งเดินดีจ้า
น่าจะใช่อ่ะ รสดีปาปริก้า ได้เล่นได้เล่นเที่ยวนี้คันนี้มันหมานนะผมก็เคยได้อินซีนะ นาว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 แต่งเดินหน้า เข้าเข้าเกียร์ไว้เฉยก็ได้มั้ง เอาแล้วความเห็นไม่ตรงกันการพนันที่เกิดขึ้น ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปลดเกียร์แล้วเอาแค่แต่ว่าผ่อนสุดอ่ะ คันนี้ เออผมก็ผิดนะพี่ตอนนั้นนะเจอเพื่อนบ้านเข้าไปเยอะอยู่สองชั่วโมงอ่ะ คันตีหนูผมอ่ะ ไล่เบาด้วย โดนแน่แม่จ๋าคันนี้เป็นไงล่ะ ผิดคิว อันนี้เจออะไรนะ คิวใหญ่คิวใหญ่ ดูคนคนลุ้นคนลุ้น
อ่ะเราก็ก็พี่เปลี่ยนเป็นเป็นห้าเมื่อกี้ก็ที่จับเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นห้าสิบปอนด์นี่ไง การบิดคิวก็เลยใส่ห้าสิบปอนด์เมื่อกี้
เนี่ยมันทิ้งตัวเนี่ยเห็น
อืม
เห็นดูจากเชือกก็รู้
คันมันดีดช่วยไม่ไหว
ขออย่างเดียวไม่มีตัวมันไล่ก็พอ
โอ้ยงาม
เออจังหวะนี้เอาคันไปดาวถอยดีเหมือนกันพอ นะ
สวยดึง สวยเพื่อนเป็นจังหวะสวยมากเพื่อนเดินมาข้างๆ